ออมสินแจงกรณีกู้เงินออนไลน์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก อนุมัติทุกอาชีพ หนึ่งล้านบาท จริงไหม สวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งทางช่องเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามา ธนาคารออมสินกระทรวงการคลังชี้แจงล่าสุดกรณีปล่อยสินเชื่อเงินกู้ออนไลน์ ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก อนุมัติทุกอาชีพ หนึ่งล้านบาท ซึ่งธนาคารออมสินกระทรวงการคลังออกมาเตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพออนไลน์ หลังพบเพจแอบอ้างชื่อและโลโก้ธนาคารพร้อมโฆษณาปล่อยสินเชื่อทุกอาชีพ วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท ซึ่งเป็นข้อมูลเท็จทั้งหมดนะคะทุกคน ออมสินย้ำชัดว่าเพจดังกล่าวเป็นเพจปลอม สร้างขึ้นเพื่อหลอกให้ผู้ใช้บริการหลงเชื่อและส่งข้อมูลส่วนตัว ซึ่งอาจถูกนำไปใช้ก่ออาชญากรรมทางการเงินได้ หากให้ข้อมูลแล้วอาจเสี่ยงถูกขโมยตัวตน หรือเงินในบัญชีขณะเดียวกันธนาคารออมสินระบุว่าไม่มีนโยบายปล่อยสินเชื่อผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ใดๆ โดยช่องทางเป็นทางการเพียงหนึ่งเดียวบน เฟซบุ๊ก คือบัญชี จี เอส บี Society หรือสังคมออมสินนั่นเองค่ะทุกคน เครื่องหมายติ๊กถูกสีน้ำเงินยืนยันตัวตนหลังชื่อบัญชีนะคะ ธนาคารแนะนำประชาชนให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อไม่กดลิงก์หรือให้ข้อมูลส่วนตัวกับช่องทางที่ไม่น่าเชื่อถือ พร้อมย้ำเพิ่มความระมัดระวังป้องกันการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ ย้ำนะคะธนาคารไม่มีนโยบาย กู้เงินผ่านเพจ เฟซบุ๊ก แต่อย่างใดนะคะทุกคน ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เข้าไปติดต่อที่ธนาคารโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าธนาคารไม่มีนโยบายให้กู้เงินผ่านออนไลน์แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะนะคะ ทุกคนต้องระวังตัวกันให้ดีนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากกระแสข่าวมาตรการการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลต่างๆ ก็ทางช่องก็จะนำรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นลำดับต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน